สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันพ่อใหญ่ลีเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ สนามหญ้าก็รกเบิดแล้วบ่ทันได้ตัดอยู่ ตอนนี้มีแต่ความเขียวพี่น้องเอ้ย
Est-ce que tu peux aller me chercher mon marteau là-bas?
พามาเบิ่งสวนหย่อมน้อยมื้อหม้องข้อยปลูกหญ้าเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งข้อยปลูกหญ้าข้อยเลยเอาหินมาใส่ นี่ปลูกหญ้าจ้ะ ที่ข้อยถางหญ้ามื้อนั้นล่ะจ้ะที่ข้อยเสียหญ้ามื้อนั้นล่ะ ปลูกหญ้าแล้วก็เอาหินมาใส่ บ่ทันได้แต่งต้นไม้ไม้ดอกอยู่ ข้อย เอาหินมาใส่กับพ่อใหญ่ลี ข้อยไปขนหินมาพ่อใหญ่ลีไปเอาหินมาแต่ลำธาร มันบ่ทันมีดอกไม้อยู่พี่น้องมันเข้า ร้านเขาบ่เปิดเนาะจ้ะเนาะ รัฐบาลสั่งกักตัว เคอร์ฟิวร้านร้านเขาบ่เปิดก็เลยบ่มีก็เลยบ่มีแนวมาตกแต่ง พ่อใหญ่ลีเป็นผู้ยกหิน พ่อใหญ่ลีเป็นผู้ยกหินข้อยเป็นผู้ ตกแต่งออกแบบ <laughs> ตามประสาข้อยล่ะพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะ พู้น มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย คนกำลังทำโรงรถ ท่านเพิ่นต่อขึ้นสิเฮ็ดหลังคาเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเฮ็ดอั่น เฮ็ดปลั๊กอั่นบาร์บีคิวให้เมียพี่น้อง
Tout petit trou-trou.
ฝรั่งเฮ็ดปลั๊กบาร์บีคิวให้เมีย <laughs> เนาะจ้ะนี่เตาบาร์บีคิว ข้อยอั่น ข้อยเสียบยากเสียบเย็นแหล้วมันมันต้องต่อสายไฟเนาะจ้ะเนาะ เลาก็เลยเฮ็ดปลั๊กบาร์บีคิวให้ข้อย <laughs> ฝรั่งคนจนติดกาว
Comment?
<laughs> จะดีฝรั่งจนติดกาว
Quoi?
<laughs> Moi je je dis glue de กาว de กาว ก็สิว่าจน <laughs> มาเบิ่งเสื้อขาดพี่น้อง
Tu rigoles tous?
อืม ช่างกำลังอั่นเฮ็ดปลั๊ก ปลั๊ก electric barbecue เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดเพราะว่าคันหน้า summer แล้วก็มากินบาร์บีคิวกันเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งจนหลาย เสื้อขาด มันจะอั่นท้องฟ้า By the moon in the star in the sky เมียฝรั่งบ้านป่ากับฝรั่งบ้านป่าพี่น้อง ซัมเมอร์ปีนี้คงสิเงียบเหงาเนาะจ้ะเนาะ ฉลองมันก็สองคนนี่แหละจ้ะ บาร์บีคิวกันสองคนล่ะไปรับย่ามาก็บ่ได้ พู้นน่ะ จนหลายเสือขาด เนาะจ้ะเนาะ การเฮ็ดงานแล้วบ่ปากบ่เว้าเลยจ้ะเว้านำบ่ปากนำเรา Baby arrête faire ça. <laughs> Didi arrête. J'aime pas. บอกมันว่าบอกฝรั่งว่า บอกมัน <laughs> เป็นตาซังแฮง เล่นไปทุกทีปเขาบ่เอามาเฮ็ดเล่นดอกไฟช็อตน่ะ ดีดี ฝรั่ง ฝรั่งคนจนเอ้ยมึน ไฟช็อตแนวนะ เฮ็ดไปทุกทีป ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเขาละบ่ถืออิหยังคือเราเอาโลด ข้อยเลยซัง บ้านเรา บ้านเราถือเนาะจ้ะเนาะอิหยังก็ของอันตรายเราสิบ่เอามาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว ฝรั่งละบ่รู้จักถือคน บ่รู้จักถือคนพุทธคือคนไทยเราเนาะ <laughs> ข้อยละถือเดะข้อย เลาก็บ่ถืออิหยังจักอย่าง <laughs> เนาะจ้ะเนาะวัฒนธรรมมันต่างกัน ผู้นั้น บันไดเฮ็ดเวียกเพิ่นพี่น้อง จะเสร็จแล้ว ค่อยได้ปลั๊ก ค่อยได้ปลั๊กแล้วค่อยดีใจเด้บานค่อยได้ปลั๊กบาร์บีคิวล่ะเพราะว่า สายอั่น สายต่อมันยาวมันแล้วมันเสียบยากอั่นปลั๊กเมืองฝรั่งเสียบยากยากพี่น้องแบบอั่นแบบสายต่อยาวๆอั่น ข้อมือเขาบ่แข็ง ข้อมือเขาบ่แข็งข้อยเสียบบ่ได้ต้องเดือดร้อนพ่อใหญ่ลีตลอด เดี๋ยวข้อยสิพาเบิ่ง นี่จ้ะพี่น้องอั่น ตัวนี้เสียบยากยากนี่ข่อยอั่น ข่อยมือบ่นี่มองนี่ สองหูนี่ ต้องข้อมือพ่อใหญ่ลีเท่านั้นข่อยเสียบบ่ได้ ข่อยดันจนเจ็บข้อมือ พ่อใหญ่ลีดันคราวเดียวบ่พอ วินาที นี่ล่ะเพิ่นก็อั่นคันยามสิเฮ็ดบาร์บีคิวต้องเอาตัวนี้ไปเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ข่อยเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็เลยอั่น มันแล้วแต่ปลั๊กเด้บางปลั๊กก็ บางปลั๊กก็เสียบง่ายแต่ว่าตัวนี้เสียบยากยาก พ่อใหญ่ลีเท่านั้น เสร็จแล้วปลั๊กเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วปลั๊กพ่อใหญ่ลีเฮ็ดให้ข่อย ปิด จุ๊บ <laughs> จ้าพี่น้องแค่นี้ละจ้าหวัดดีจ้า